น้องธีร์ น้องพีร์เที่ยวญี่ปุ่น พูดคำนี้มีแต่แม่ที่ฟังออก พูดคำนี้มีแต่แม่ที่แปลได้สวมยูกาตะเที่ยวญี่ปุ่นครั้งแรก เปิดคำพูดสุดแปลก น้องธีร์ น้องพีร์ ในโลกนี้มีแต่แม่เท่านั้นที่แปลออก มีแฟนคลับติดตามเยอะมากๆเลยค่ะสำหรับครอบครัวของนักร้องและนักแสดง หนุ่มหล่อบีมกวี กับภรรยาคนสวย ออยอติพร และลูกๆ น้องธีร์ น้องพีร์ แล้วก็น้องอันวาอัญญา โดยมักจะมีภาพความน่ารักสดใสของหกคนพ่อแม่ลูกออกมาฝากแฟนคลับเสมอเลย ที่สำคัญหน้าตาดีทั้งบ้านเลย ถึงแม้ว่าจะลูกสี่แล้ว แต่ว่าพ่อๆกับหม่ามี้ก็ยังคงหวานแบบไม่มีแผ่วเลยจริงๆค่ะ อย่างล่าสุดออยได้เผยภาพคู่สามีในทริปเที่ยวญี่ปุ่น บอกเลยค่ะว่าหวานเจี๊ยบ โดยออยเขียนแคปชั่นเอาไว้ว่า คู่รักวัยรุ่นแหละ ลูกสี่แต่ความหวานของพ่อๆกับหม่ามี้ก็ไม่เคยที่จะลดน้อยลงเลยล่ะค่ะ มีแต่เพิ่มขึ้น แฟนๆแซวรัวๆเลยว่า ใครจะเชื่อว่าลูกสี่แล้ว น่ารักมากๆเลยค่ะหม่ามี้กับพ่อๆสวยมากเลยค่ะพี่ออยหม่ามี้สวยมาก พ่อๆก็หล่อสุดๆ หวานเจี๊ยบครับพ่อพ่อหม่ามี้และล่าสุดหม่ามี้ก็ได้เผยคลิปพิธีถามคำถามเด็ดที่แค่แม่หม่ามี้เท่านั้นที่ฟังออกนั่นก็คือคำว่าเอโทรหาใครนั่นเอง